ด้วยความเคารพเจ้าค่ะ
วา ตั้งแต่ข้างล่าง ตรงบ่อบาดาล นะครับที่เราเห็นบ่อ
พี่พินค่ะ
โอ้จำได้จำ
บาดาล
จำ
ถ้า
ได้
ได้ค่ะ
จะเข้าฝั่งตะวัน
โอ
จำน้องกราบด้วย
ตกก็
้ย
ความเคารพเจ้าค่ะ
เข้าฝั่งทางโน้นนะครับ
ยังว่าอยู่ว่า
แต่
ดี
จะมา
ส่วนมากจะเป็น
ใจ
ไหมเนี่ย
ที่
มาค่ะมาค่ะ
โอ้
ลาดชันนะครับฝั่ง
ถวายเจ้าค่ะ
อ่า
ตะวันตก
แล้วก็นิมนต์พิจารณาเจ้าค่ะ
ที่ราบไม่ค่อยมีจะเป็นที่ลาด
อาหารอยู่ด้านบนค่ะ
ได้
ชัน
ค่ะพี่พินค่ะ
โอ้โห
ที่พักของพระเจ้าจะอยู่ตรงนี้นะครับ
ขอ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ตรง
พี่พินพระอาจารย์ค่ะ
รถทีมงานสีขาวมุกจอดอยู่นะครับ
ขอให้มีส่วนบุญด้วยทุกบุญทุกอย่าง
เป็นสวนปรามข้างบน
เจ้าค่ะ
พื้นที่มีจำกัดนะครับข้างบน
คิดถึงอยู่ ว่าผ่านทีนี้จะมาไหมเนี่ย
จะต้องเข้าสวนปรามฝั่งซ้ายนะครับ
โอ
แรงอธิษฐานตอนนี้มีโซเชียล
ตรงรถฟอ้ร์จูเนอร์จอดอยู่นะครับ เลี้ยว
โอ้
ติดตามได้คล่องขึ้นค่ะ
ซ้ายตรงนี้นะครับ
ได้บุญด้วยให้ก่อนหน่อย
ให้กอดหน่อยให้ก้อดหน่อย
โอ ยหลายปีแล้ว
ซ้ายตรงนี้
30ค่ะ30 20 กว่าปีที่เจอท่านอาจารย์ค่ะ
20 กว่าปี
สำหรับคนต่อไป
เจ้าค่ะ
แล้ว
ท่านใดที่จะใส่บาตรให้
นิมนต์จ้าเอาพิจารณาได้เลยเจ้าค่ะ
ไปใส่ตรงก่อนจะ
โอ้ ย
ขอน้อมกราบด้วยความเคารพนะเจ้าค่ะ
ถึงทางเข้าสัก 100 เมตร 200 เมตร
สาธุนะ
ค่ะค่ะค่ะ
โอ้โหเอารูปมาเป็นหลักฐานด้วย
จราจรจะไม่ได้ติดขัด
เป็นหลักฐานด้วยค่ะ
นะเห็นไหมนี่หล่อไหมเนี่ย
ถ้าเราจะไปดักใส่
โอ้โห
รูป
ตรงทาง
รูปได้
สมัยเมื่อ 20 ปีจ้ะ
เข้า
ตั้งแต่สมัย 20 ปี
ถ้าไปเข้า
ค่ะ
โดยเฉพาะวัดที่มีประตูทางเข้าแคบ
ธุดงค์ครั้งแรกของภาคใต้จ้ะ
รู้โดนของแรกตั้งแต่ภูเก็ต
การจราจรก็จะ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
ติดขัดทันที
เนี่ย
วัดอ่างทองเจ้าค่ะ
โอ้ย
ทางขึ้นลงลาดชันก็อันตราย
สุดยอดมาก
น้อมกราบด้วยความเคารพนะเจ้าค่ะค่ะเดี๋ยวอยู่จนจบรายการเจ้าค่ะ
วัดต่อไปท่านใดที่จะดักใส่บาตรทางเข้าก็ให้
สาธุ
ค่ะ
ห่างจาก
นะ
ค่ะเข้มแข็ง
ทางเข้าสัก 100